สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ BY Station ค่ะสำหรับหลาย ๆ ท่านนะคะ ที่เป็นลูกค้าของทางธนาคารไทยพาณิชย์เนี่ย บางทีก็อยากจะได้ statement ของตัวเองต้องใช้ในการสมัครบัตรเครดิตบัตรกดเงินสด ซื้อบ้านซื้อรถมียอดโอนเข้าโอนออกวันไหนกันบ้าง หรือจะทำบัญชีของกิจการของเราเองแล้วแล้วก็คงจะต้องใช้ statement อย่างแน่นอนเลย วันนี้ SCB Easy นะคะ เป็นอีกแอปหนึ่งของทางธนาคารไทยพาณิชย์นะคะ สามารถขอ statement เนี่ยได้ด้วยตนเองนะคะ โดยทำที่ไหนก็ได้สะดวกสบายง่าย ๆ ขอที่ไหนก็ได้เวลาไหนก็ได้สำหรับขั้นตอนในการที่จะขอ statement เนี่ยจะต้องทำอย่างไรวันนี้ BY Station มีมาฝากกันนะคะ แต่สิ่งที่สำคัญเลยนะคะ ก่อนที่จะเข้าไปติดตามรับชม แล้วก็ขอเป็นกำลังใจให้กับ BY Station ด้วยนะคะหนึ่งไลค์นะคะหนึ่ง Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วย จะได้ไม่พลาดทุกความเคลื่อนไหวทางด้านการเงินที่ช่องเรานำมาแบ่งปันกัน เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเข้าไปติดตามรับชมกันเลยค่ะ
ค่ะสำหรับขั้นตอนในการขอ Statement ของทางธนาคารไทยพาณิชย์นะคะ ก็ง่ายมากๆเลยให้เรานะคะ เข้าไปที่แอปพลิเคชัน SCB Easy นะคะ ซึ่งเป็นแอปหนึ่งของทางธนาคารไทยพาณิชย์เขานี่แหละ เมื่อเข้ามานะคะ ก็จะเป็นรายการของหน้าแรกนะคะ สังเกตได้ว่ามุมล่างซ้ายค่ะจะเป็นรูปบ้านเนี่ยคือหน้าแรกของแอปนี้นะคะ ให้เราเลือกแท็บที่สองนะคะ ที่เป็นรายการสมุดบัญชีเนี่ยก็จะมีโชว์สมุดบัญชีทุกเล่มที่เรามีกับทางธนาคารนะคะ หลังจากนั้นให้เราเนี่ยเลือกสมุดบัญชีเล่มที่เราต้องการจะขอรายการเดินบัญชีนะคะ ต้องการขอ Statement ก็ให้เราแตะเข้าไปที่สมุดบัญชีเล่มนั้นค่ะ หลังจากนั้นนะคะก็จะเป็นรายการโชว์ว่ามีเงินเข้าเงินออกค่ะ ก็จะมียอดคงเหลือของบัญชีเรานะคะ เราไปแตะเลือกตรงคำว่าบริการอื่นๆนะคะ ซึ่งอยู่ตรงประมาณช่วงกลางๆหน้าจอนะคะ ด้านล่างก็จะขึ้นมาเป็นคำว่าขอรายการเดินบัญชีค่ะ อยู่ตรงนี้นี่เองนะคะ เวลาเราขอ Statement ก็คือมากดตรงนี้นะคะ หลังจากนั้นค่ะก็จะเข้าสู่หน้าในส่วนของการขอ Statement เนี่ยก็ให้เราเลือกค่ะว่าเราจะเริ่มจากเดือนไหนนะคะ ที่เราต้องการจะขอ Statement ค่ะ กดเข้าไปได้เลยนะคะ แล้วก็เลือกเดือนที่เราต้องการจะขอ Statement นะคะ ตั้งแต่เดือนไหนเราก็เลื่อนไป มกราคม กุมภาพันธ์ มีนาอะไรก็ว่าไปนะคะ แล้วก็เลือกปีพศนะคะ ว่าขอจากปีพศไหนนะคะ เมื่อเราเลือกเรียบร้อยเนี่ยก็ให้กดเสร็จได้เลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะก็มาเลือกนะคะว่าเราจะเลือกถึงเดือนไหนนะคะ ก็เลือกเดือนที่เราต้องการได้เลยนะคะ อย่างตัวอย่างนี้ก็คือถึงเดือนสิงหาคมเนี่ยปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี่แหละ แล้วเราก็กดเสร็จ ค่ะ ซึ่งการขอ Statement นี้นะคะ ก็จะเป็นไฟล์คล้ายๆ พี ดี เอฟ เป็นไฟล์ พี ดี เอฟ นะคะ ซึ่งจะส่งมาให้เราเนี่ยทางอีเมลที่เราได้ลงทะเบียนกับทางธนาคารไว้นั่นเอง ที่เราได้แจ้งยืนยันตัวตนของตัวเองไว้นะคะ และเราก็สามารถที่จะเลือกติ๊กถูกว่าขอ Statement พร้อมบันทึกช่วยจำก็ได้นะคะ หลังจากนั้นนะคะ คุณก็กดส่งคำขอนะคะ ในส่วนของการขอ Statement พร้อมบันทึกช่วยจำเนี่ย ก็จะเป็นในส่วนของมันจะขึ้นเป็นด้านหลังรายการฝากถอนของเราอะค่ะ ว่าเราเคยจดบันทึกไว้ว่าอย่างไรสำหรับรายการนั้นๆนะคะ ว่าเป็นการโอนเงินให้กับใครหรือเป็นการโอนเงินอ่าเป็นค่าอะไรแบบนี้ค่ะอ่านี่คือในส่วนของเหตุผลที่เราไปติ๊กถูกตรงนั้นนะคะ แต่ถ้าเกิดเราไม่ติ๊กถูกว่าขอบันทึกช่วยจำเนี่ย ก็จะเป็นแค่รายการเข้าออกเท่านั้นนะคะ ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ก็จะเด้งมาที่หน้าของการยืนยันคำขอนะคะ ก็จะเป็นการส่งคำขอเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ Statement ตั้งแต่มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึงสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เนี่ย ก็จะเข้าไปยังอีเมลเราทันทีเลย ซึ่งเราก็สามารถที่จะไปเปิดอีเมลส่วนตัวนะคะ แล้วก็ดึงรายการ พี ดี เอฟ ตัวนี้ออกมาแล้วก็ปริ้นได้เลย ซึ่งเวลาเราเปิดไฟล์นะคะ ก็ให้ข้อมูลเพิ่มเติมนิดนึงว่าเขาจะมีไฟล์ที่เป็นเหมือนกับแจ้งเรานะคะว่า รหัสในการที่เราจะเปิดเข้าไปดูไฟล์ Statement ของตัวเองได้เนี่ย เราจะต้องใส่เป็นวันเดือนปีเกิด หรือว่าเราต้องใส่เป็นเลขบัตรประชาชนอะไรยังไงเนี่ย ก็จะเป็นข้อมูลส่วนตัวของตัวเองนะคะ เราก็กรอกเข้าไปแล้วเราก็สามารถที่จะเปิดไฟล์ Statement ของเราได้ แล้วเราก็ปริ้นได้เลยนะคะ เพียงเท่านี้ก็เป็นขั้นตอนง่ายๆที่นำมาฝากกันสำหรับวันนี้ ก่อนจะจากไปนะคะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับ BY Station ด้วยนะคะ ถ้าชอบกดไลค์ ถ้าใช่กด Subscribe นะคะ ก็แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมมากๆเลย ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ